จริงเหรอ รักอุ้ไหม รักอุ้ไหมครับ ไม่พี่แล้ว ขอบครับ จริงเหรอ รักอุ้ไหมครับ จุ๊บจุ๊บ รักอู จริงเหรอ รักอูไหมครับ อยากอูไหมลูก จุ๊บจุ๊บ คุยจริงค่ะ รักอูไหมลูก รักอูไหมลูก คุยจริง รักอูไหม รักอูไหมครับ จุ๊บจุ๊บ ไม่มีแล้ว ไม่กัดนะ ดี เขาว่าเหรอ กุชิ กุชิ เอ๊ะ โอ้ก็ดี ดู ไม่กัดนะ ดี แกรู้ทำไมครับ กุชิ กุชิ ปักเอ๋ แวว เราเป็นจากตักกินกา มันข้าลูก เดี๋ยวนะ โอ้กระดือ จริงด้วย ไปดูครับ โอ้มาเลย กัดทำไมลูก กัดทำไม สอง สองสี่ คุณเจ๊ค่ะ รักอูไหมลูก รักอูไหมลูก สอง สอง สี่ห้าหกแปดเก้า คุณเจ๊ รักอูไหมลูก รักอูไหม รักอูไหมลูก จริงเหรอ รักอูค่ะ ขอบคุณสวย รักรักเก่ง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  Good morning. Good. Good afternoon. Good evening. โอ้มาดู จุ๊บมา ขอว่าอะไรคะ จุ๊บจุ๊บ ปักเอ๋ Good สอง สองสี่ห้าหกแปดเก้า สิบอ้าว Good morning. Good. Good afternoon. Good evening. โอ้มาดู รักโอ้ไหมลูก รักอ้วลูก รักโอ้ไหมลูก Good morning. Good. Good afternoon. Good. ลงมาเร็ว ล็อกหัวลูก ลงมา ลงไป อาบน้ำก่อนนะ โอเคไหมลูกไม่ดีแล้ว เชียร์ จู กินข้าวก่อนไหม กินข้าวเหรอ เอา ดื้อ ดื้อ คิดแล้ววะ คิดแล้วว่าดื้อ โอ้ก็ดื้อ เดี๋ยวปะ ลงมาเลย เดี๋ยวปะ กุ๊กกุ๊ก อย่ากลับมา Good morning. Good. Good. Afternoon. สอง สี่ ห้า หกแปดเก้า กลับมาดู กลับมาทำไม โอ้ กินข้าวเหรอลูก กินข้าวเหรอ ไม่ดีแล้ว Good morning. Good. Good afternoon. Good evening. โอ้ไปดู กลับทำไมครับ ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว <coughs> ขอเมื่อไหร่คะ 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 มาเร็ว จุ๊บจุ๊บ จะกลับมา ลงมาเร็ว ปั๊บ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  พี่ครับ โอ้โห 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 โอ้ครับ ฉีดเหรอวะ กะรู้ทำไมลูก ลงมาเร็ว เอ๋ อาบน้ำไปอาบน้ำลูก จุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บก่อนเร็ว อืมเก่ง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  รักอ้วนลูก จุ๊บจุ๊บ ฉีดเหรอ กะทำไมลูก คุณว่านี่ กะทำไมลูก ลงมาเลย ฉีดเหรอวะ เดี๋ยวปะเดี๋ยวปะ โอ้ไปดี นอนเหรอ น้องเลยลูกชอบ ชอบ ชอบเปียว ชอบ ไม่กลับนะ โอ้แล้วไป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 ดิ ที่เราไว้ลูก ลงไปแล้ว ไม่กันนะ รักอ้วนค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณจ้ะเก่ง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  จริงดูเหรอ จริงดูเหรอ รักกูไหม คุณว่านี่ กู กู อัพไปเลย กูอี ไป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 นี่ ใครก็ไม่รู้ กลัวไหมลูก เอาไหมลูกกลัวไหม โอ้ ทุกเที่ย ไม่กัดนะ ลงมาแล้ว คุณว่านี่ ทุกเที่ยว ขอมาเลยค่ะ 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 รักโอครับ โอ้โห ที่เหรอ แล้วมามา มาเร็ว เร็ว ไม่กัดนะ เดี๋ยวตัดลูก เร็ว